ช่วง GP Race Access สนับสนุนโดย น้ำมันเครื่องอิเดมิตสึเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น
ก็ MotoGP ที่หนูชอบที่สุดก็คือมาร์ค มาร์เกซอะครับเป็นที่หนึ่งสำหรับหนูเลย
จากภาพของเด็กน้อยวัย 5 ขวบ ที่ถ่ายรูปกับมาร์ค มาร์เกซที่สนามแข่งบุรีรัมย์ 7 ปีผ่านไป เด็กน้อยคนนั้นนามว่าวินนี่ เด็กชายธนัชชานนท์ศรีเพชรสุวรรณกำลังเดินตามความฝันสู่เส้นทางโมโตจีพีภายใต้แรงสนับสนุนจากครอบครัว และเหล่าสปอนเซอร์จากภาคเอกชน รวมไปถึงอิเดมิตสึในช่วงเริ่มต้น กับการเดินทางไปฝึกวิชานักบิด 2 ล้อทางเรียบที่ประเทศสเปนเมื่อ 7 ปีที่แล้ว
จริงๆจุดประสงค์หลักผมอยากให้เขามาเติบโตทางด้าน มอเตอร์ไซค์ทางด้านยุโรปเนาะเพราะว่าอยากจะให้เขาไปถึงระดับโลกหรือสู้นักแข่งเก่งๆในระดับโลกได้เนี่ยผมควรที่จะส่งน้องมาที่นี่ตั้งแต่เด็กๆเพื่อให้เขาชินกับสนามชินกับนักแข่งที่เก่งๆได้มาอยู่กับสถาบันที่ โอเคอยู่กับทีมชั้นนำอะไรประมาณเนี้ยครับก็เลยตัดสินใจที่โอเคเราย้ายกันมาอยู่ที่ประเทศสเปนกันครับ
หลังฝึกวิชาสองล้อทางเรียบ กับสถาบันที่ว่ากันว่าดีที่สุดสำหรับนักบิดที่จะก้าวสู่เวทีชิงแชมป์โลกในอนาคต ในที่สุดวินนี่ก็ตัดสินใจเดินทางเข้าสู่การคัดตัวอิเดมิตสึ AsiaTalentCup ที่สนามเซปังประเทศมาเลเซีย ก่อนที่นักบิดไทยวัย 13 ปี จะฝ่าด่านหิน ได้รับการคัดเลือกเป็น1ใน 11 นักบิดดาวรุ่งตัวจริง สู่เส้นทาง Road to MotoGP ภายใต้ชื่อใหม่อิเดมิตสึโมโต4 Asia Cup ในฤดูกาลหน้า และที่สำคัญจะเป็นโอกาสดีที่เขาจะได้สัมผัสการแข่งขันสนามโฮมเรสเป็นครั้งแรกในรายการ Support Race ของ MotoGP สนามแรกประจำปี 2026 ที่ประเทศไทย
ตอนที่หนูกำลังจะไป selection ตอนนั้นหนูก็แบบ ตื่นเต้นมากเลยครับตื่นเต้นว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปแบบไปขี่รถคันใหญ่แล้วก็สนามเล็กด้วยตอนนั้นขี่แค่โมโตโฟครับตอนไปถึงมาเลเซียเสร็จปุ๊บก็ไปซ้อมแค่2วันนะครับแค่ดูลายเฉยอย่างเงี้ยครับหนูก็มั่นใจในตัวเองมากครับหนูคิดว่าหนูทำได้ครับตอนนั้นเขาก็มี4เซตแล้วเขาก็แบ่งเป็นกลุ่ม ไม่น่าก็5กลุ่มไม่ก็4กลุ่มอะครับแล้วมันก็มีรถแค่10คัน แล้วคนเขาขี่ไปอะเขาขี่ได้แค่4เซตแล้วตอนนั้นเสร็จปุ๊บตอนขี่ไป2เซตเสร็จปุ๊บเขาก็ตัดไป ตอนตัดไปเสร็จปุ๊บตอนนี้ก็ final แล้ว ก็คือขี่ไปเรื่อยแล้วเขาก็บอกเลยว่าใครได้หรือไม่ได้ครับตอนนั้นตอนที่เขาบอกชื่อหนูตอนนั้นหนูก็ดีใจมากเลยครับพูดภาษาสเปนออกมาเลยก็คือ Vamos อย่างเงี้ยครับดีใจมากๆที่แบบ ได้ selection เข้าผ่านได้ครับตอนเด็กๆหนูก็ดู MotoGP แล้วก็แบบเอยอยากมาขี่แบบ MotoGP จังหนูก็ ดีใจมากๆเลยครับที่ก็ได้ไปขี่ที่สนามไทยและก็ทั่วอาเซียครับ
ทั้งหมดคือความฝันของนักบิดไทยวัย 13 ปี ที่ลงทุนลงแรง เดินทางไปสู่แหล่งฝึกวิชานักบิดที่สเปน เพื่อตามความฝันบนเส้นทางสู่เป้าหมายสูงสุด ซึ่งบางทีภายในปี 2031 ที่ไทยยังคงมีสัญญาเป็นเจ้าภาพจัดโมโต GP เราอาจได้เห็นนักบิดไทย ลงแข่งสนามโฮมเรสบนเวทีระดับชิงแชมป์โลกอีกครั้งก็เป็นได้
ฝันของหนูก็คือก็ขึ้น MotoGP อะครับและแต่ 2031 หนูก็คิดว่าหนูไปอยู่ที่ โมโต3 ไม่ก็ แล้วก็ไม่ก็ Red Bull Rookie Cup ครับ